เขาไปลง new mission ปะ
แล้ว แล้วเขาแล้วเขาเห็นดู
ใช่พี่ใช่
stream ป้อนอยู่แต่เขามาชาร์จแน่นอนอ่ะยิงผมอ่ะไม่ต้องก้ลัว
ได อุ้ยดักดักไม่เป็นไรพี่ดักไม่เป็นไร
เออโอ้โหย
เราอย่าแพ้เขาก็พอถ้าเขาแพ้เราก็หวานเจี๊ยบ
สวยละ
อ้าวซวยแล้วผมโดดไม่ถึงกำแล้วอ้าวซวย
ไม่มีปืน
โอ้โหไม่ต่างกันนะพี่
แย่แล้ว
แย่แล้วไม่มีปืนโอ้
ปืนไม่มี
เราแย่แล้วเออแตกพี่แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เฮ้ย จี เอฟ จี เอฟ พี่ทงอ่ะ
ตามตามตามสลิงขึ้นไปหนึ่งคนนะ
เฮ้ยก่อแตกอ้าวล่วง
เจ๋วพี่โจรโจรห้าร้อยโอ้ยโอ้ยเจ็ดไม่ครับเจ็ดไม่ครับเจ็ดไม่ครับเจ็ดมี
แต่ง
skin เจ็ดมี skin
ครับเนี่ย อ๋อ แตกหนึ่งนะตรงพี่อ่ะตีเขาอะ
มีนะพี่ยังเหลืออยู่นะยังเหลืออยู่
อยู่ในไหนอยู่ไหนพี่มา
โอเค
อยู่อยู่
แล้วพี่มาแล้ว
โอเค
อยู่ตรงผมอยู่ตรงผมเจ็บเจ็บเจ็บแตกหมดตี้อ้าวโลนิน <laughs> เจอโลนินอีกแล้ว
เอา
<laughs>
โลนินอีกแล้ว เอาแล้วโลนินน่าจะจ้องเล่นผมแล้ว
บอกแล้วเขารอเล่นทอดอยู่แน่นอนยิงเขาเยอะ
อูแต่อันนี้น่าจะหัวแคนนะเปล่าไม่แน่ใจอันนี้อาจจะหัวแคนนะเนี่ย ยู ซี เอช อะ
ไอ้เจ็ด เจ็ดนี่ใครอ่ะ
เจ็ดน่าจะตีเดิมป่ะพี่ผมว่าจะตีเดิมนะไอ้ตีที่มันไอ้ที่เขามา
อ่ะร่อนร่อนเก็บ
ที่มี skin อะตอนแรกอะ
อ๋อ
ร่อนเก็บอันใหม่ละ
ผมว่าอาจจะใช่นะเดี๋ยวตอนนี้เล่นบ้องไหมหรือยังไง ตอนนี้เราต้องวางแผนตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ยเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาแบบพลาดอีกหรือเปล่าเพราะครั้งที่แล้วเขามาพลาดไง
เล่นปืนกด อืม
ถ้าเขาเล่นเป็นเป็นพิกัดเล่นเป็นกันจริงๆคือผมบอกเลยนะคิงดอมนี่คือเก่งมากนะเขาลงห้องซ้อมบ่อยมาก แต่ถ้าเป็นตี้ตี้ประจำอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่ตี้ประจำที่เขาลงแข่งหรือเปล่าแต่อาจผมว่าอาจจะไม่ใช่ อันนี้ perk ซองทองนะครับเผื่อใครใช้ ผมว่าผมใช้ดีกว่า ผมว่าผมใช้ดีกว่า
เอาเลยพี่มีสีม่วงแล้วพี่เล่นทองแล้วเดี๋ยวพี่หยิบ
<laughs>
เจ เค แล้ว
ยังไงนี่ไงพี่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมาอีกแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
รู้สึก
เดี๋ยวมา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 อีกแล้วเนี่ย
ชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
เจ็ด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 
ไม่ต้องรู้สึกพี่ รู้เลยแหละไม่ปลอดภัยแน่ๆ
โอ้ my
โอ้ผมไม่มีกระเป๋าเลยอ่ะ
นี่ใช่เลยเนี่ยแหละใช่เลยเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่พี่ เจสมี skin อ่ะเออ skin เดิมเลยเนี่ย
skin เนี่ยมันใช่อ่ะ
skin เดิมเลยที่เราเจอได้แล้ว อุ้ยระวังเขาเบี่ยงเบนความสนใจแล้วเพื่อนเข้ามานะพี่อันตรายเรานะเนี่ย
เฮ้ยใครปาระเบิดอ่ะ
เออ อยู่บนภูเขาพี่อยู่บนภูเขา
โอ้เขาลงต่ำอุ้ยแต่เขาไม่ยิงอ่ะแปลกนะแปลกนะ
ใช่ใช่ ตัวเอ้ยว่าตัวมิติอยู่บนภูเขา
สไนสไนบนภูเขา
อุ้ย
แป๊บนึงนะพี่มีมีกี่คนนะมีกี่คนเห็นกี่คน
สองสองหรือสองสองมั้งเห็นเห็นตัวหนึ่งอ่ะแบบบนเขาหินนี้เลย
โอ้โหเจ็ดเอาอีกแล้วเจ็ดเจ็ดนะเจ็ดนะระวังนะระวังนะ
เฮ้ยติดแฮกติดแฮกแป๊บนึง
เฮ้ยอาจจะเตะเขาแน่ๆแฮกอีกแล้วเหรออ้าวชีวิต แต่ผมบุกให้แต่ผมบุกข้างให้แต่ผมบุกข้างให้ซับหน่อยนะครับซับหน่อยซับหน่อย
พี่ปุ๋ยข้าง
เอ้ยสไนเลงอยู่
ใช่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 ตีคิงดอมตีคิงดอม
โอ้โหย
คิงดอมเจ็บคิงดอมเจ็บคิงดอมเจ็บ ซับซับซับด่วนซับด่วนผมโดนลุมสอง
ช่วยพี่กำลังไปขาดกำลังไป
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
อุ้ย
ไม่ไหวโอ้ ต้องผมครับต้องผมต้องผมเจ็บเจ็บเจ็บพี่เบนซ์ต้องผมเจ็บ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  นั่นน่ะเขาเขาเขานี่อยู่ระวังนะระวังนะซองนะเออเจ๋วเจ๋ว พี่พี่พี่ละละลอยเอาเอาเอาพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตัวเดียวขวัญไปก่อนก็ได้นะไปช่วยฟาโรห์ก่อนได้ตัวท้าย
พี่ขวัญพี่ขวัญอ้อมล่างพี่พี่ขวัญอ้อมล่างเออตอนนั้นน่ะ
ได้ได้ได้
ล่างล่าง
เออหมดตี้
หมดเออ
The revived flight will arrive in one minute.
โอ้ผมผมพลาดจริงๆคือสไลด์ไปโดนตรงเขาพอดีเมื่อกี้เก็บก็เกือบตายเหมือนกันแต่ผมต้องระแวงข้างๆด้วย โอเคครับเกี่ยวครับพี่พี่เก่งกันมากเลยครับเก่งครับเก่งเก่งเก่ง
เกือบแย่เหมือนกันนะเนี่ย
เกือบแย่พี่เบนซ์ก็ร่วงผมก็ร่วง
เออ แต่ก่อนโลกได้มาแค่สองไง
ตรงไหนตรงไหนคือกล่องน้องอะตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ครับกล่องผมข้างล่างครับข้างล่างตรงมันโดดๆเลยอะตรงติดหินหินหน่อยติดหินหน่อยไม่ใช่หินโดนะพี่หินที่พี่ยืนกันอยู่เนี่ย
เหรอ อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่กล่องนั่นแหละกล่องผม
Airdrop has been delivered.
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกซองทองออกให้
โอ้ขอบคุณครับ
มีตัวเก็บ
ผมจะใช้แจ็คอะ
ครับ
โอ้ยเขามาแบบมาดักเมืองเลยอะลงไปอัปเกรดได้นะฟาโล
ใช่พี่สังเกตได้ตั้งแต่เจ็ตเลยอะเจ็ตนี่คือมาป่วนเราคือหลอกล่อความสนใจอะอย่างที่ผมคิดไว้เลยอะ
เออ
เขาพยายามให้พี่คิงดอมเล่นง่ายอะ
ก็คือชัดเจนเกิน
You'll return to the battle.
เขาพยายามให้พี่คิงดอมเล่นง่ายเพราะว่าพี่คิงดอม เขาเล่น snipe ถ้าเรามัวแต่สนใจเจ็ตเนี่ยแล้วเรายืนยิงแบบ
Airdrop has been delivered.
อืม
นิ่งๆง่ายๆนี่ก็ปักใส่หัวเราแน่ๆ
กีพี่ขึ้นมาไม่ทันแม่งเดินโคตรไกลเลยเขาหลังไปช่วยป้อนไม่ทัน
โอเคพี่เราเราเราสบายแล้วเราไม่ต้องหนักใจแล้ว
เออหนูช้าด้วยเมื่อกี้
<laughs> เราสบายแล้ว
เออ
อุ้ยผมลงถึงไหมเนี่ย
เออตัวตัว
We can land here.
ถึงอยู่ถึงอยู่
ไปแล้ว เฮ้ย
ไหนอีฟาโรห์
อ๋อเสกออกไปแล้วนี่หว่า
เด็กบ้า
The airdrop is coming.
พี่ฟาโล
พอเสกได้ปะน่าจะได้นะพี่ว่า
ผมว่าได้แล้วพี่ได้แล้วเอ้ยฮอเรายังไม่เบิกเลยนะพี่เบิกแล้วเหรอ
เบิกแล้วนี่เมื่อกี้ใครขับออกไปชาร์จแบบคนหนึ่งเมื่อกี้ตีเราอะ
อ๋อ
ว่าฟัน
เหลืออีกสิบสามได้อยู่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
สิบสามวิหรือสิบสามนาทีพี่
Airdrop has been delivered.
สิบสามวิโอ้สิบสามนาที
โอโอเค
สิบสามนาทีอะไร
จบเกมพอดีป้อนนะ
สิบสามนาทีก็คือ
ผมเคย ผมเคยติดบั๊ก
บาย
พอ
หนึ่งอ่ะ
ไปนอนแล้ว
ผมผมเคยติดบั๊กหนึ่งก็คือเบิกฮอเสร็จแล้วฮอมันไปแตกพอดีอ่ะมีมีมีครับมีอยู่
ป้อนมีเกาะปะ ก้อน
ฮอมันไปแตกข้างๆกัน
เนี่ยเนี่ย
ว้าว
พอดีอ่ะไปแตกข้างๆกันพอดีแล้วผมไปเห็นเวลามันบอกว่ามันเหลืออีกสิบนาทีมันถึงจะเบิกได้โอ้โห
The revived flight will arrive in one minute.
ปกติที่ผมเคยเห็นคือสามกว่านาทีอ่ะ
เอาตรงเจ็ตอะได้นะลูกกลาง
อ้าว perk perk ซองทองผมหายอะใครเห็นของผมไหม
เนี่ยอยู่กับพี่ปะวะพี่เก็บ
เอาพี่วางไว้ให้ตรงกัน
ใครมีลูกกระสุนไหมครับ
เอาของพี่ไป
โอ้ขอบคุณครับใครมีลูกกระสุนลูกซองไหมครับผมขอแบ่งนะครับ
มันเอาไป เนี่ย
โอ้โห
เอาไปหมดเลย
นี่นี่นี่อายี่สิบ
ขอบคุณครับ
พี่เล่นสองช็อตไง ใช้ไม่เยอะหรอก
ผมใช้ซองรัวยิงเอาให้แตก
<laughs>
โอ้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 
เฮ้ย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 
แจ็คได้พี่เอาเอาเอาโอ้โหเอาเอาให้ผมใกล้ๆหน่อยนะ
โอ้โหสองลำสองลำ
เฮ้ยคันคันซ้ายคันนู้นอะควันขึ้นแล้วคันไหนก็ได้ฟาโลเลือกแล้วกัน
โอ้โหสามลำ
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
ยิงไม่ได้เลยอะฝั่งนี้
ผมขึ้นเจ็ตดีกว่าผมขึ้นเจ็ตดีกว่า ผมขึ้นเจ็ตนะผมขึ้นเจ็ตนะ ผมบอกก่อนผมบอกก่อนว่าผมขึ้นเจ็ตเดี๋ยวไม่ช่วย
ล่างข้างล่างตีหนึ่งฟาโล
The airdrop is coming.
แตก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 
ล่วงครับล่วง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 
เหลือตัวหนึ่ง
For upgrade.
คานอยู่เหลือตัวท้าย
ผมซ้ำแล้วนะไอตัวคานซ้ำหมดแล้วนะ
แตก แตกเลยแตกเลย
หมดตี้แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอเค
Half of the teams are eliminated.
เป็นอีกหนึ่งรอบที่เรารอดตายอีกครั้งจากสมรภูมิ
พอสองลำ
อย่างเยอะ
เป็นอีกครั้งที่รอดตายคือดูแบบ
คือจะรอดแหละไม่รอดเลย
ชีวิตคือแขวนอยู่บนเส้นได้มากเลยนะ
ทำไม ทำไมเราโดนยัดบ่อยเนี่ย
น่ากลัวมาก
เหมือนเขาโกรธเราอะพี่
เออ
ไปไปเอาฮอข้างล่างไหมฮอข้างล่างตรงระหว่าง
อืม น่ากลัวมากเลย
The revived flight will arrive.
สนามบอลกับโรงไฟฟ้า
ได้ไปเลยฟาโลไปแล้วนะ เห็นยิงเลยฟาโล
อ้าวยิงไม่โดนอีก
พี่ลงไปซ้อน
ยังเหลืออยู่นะครับ
ว้ายหนูตก แย่แล้ว
Hello bro what's up man Hello กระไร ล่วงหนึ่งครับตรงผมล่วงหนึ่ง
ลอยหนึ่งลอยหนึ่งหน้าเมือง
เขานี่มีนะครับเขานี่มีเขานี่มีต้องผมเลยต้องผมเลยข้างในผมเลย
นู่นฝั่งนู้น
ใช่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 
แล้วผมโบกให้นะเดี๋ยวผมโบกให้นะครับซับซับหน่อยนะซับหน่อยนะ
อะไรเพนไปหนูก็จะ
โอ้โหโอ้โหสองไม่ไหวไม่ไหวสองสอง
สองตัวสองตัวว้าย
โดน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 
เจ็ดอัดเลย
อะไรวะ
บ้องอะบ้อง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 โอ้โห
เอ่อล็อกฮอพี่
บ้องอ่ะบ้องอ่ะบ้องอ่ะบ้อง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 เจ็บดิโดนทุกนัดอะบอกเลยเจ็บดิ
เจ็บนะน่ะลูกซองโดนไปสองแล้วนะ
The safe zone is collapsing.
ลูกซองผมโดนหมดเลย
วิ
โดนหมดยี่สิบห้าเลย
จอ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 
ข้างล่างครับข้างล่างตรงผมเลย ข้างหน้าผมโอ้สลิงไปฝั่งนู้นแล้วสลิงไปฝั่งนู้นแล้วเขาจะดักสลิงนะ บุกนะผมบุกนะผมบุกนะโอ้บุกไม่
โอเค
ได้นะ
เปิดฮิวด้วยอะ
เต้เขามีฮิวเต้เราก็มีฮิว แยกไกลเกินนะมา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 ด้วยนะมาด้วยนะผมแยกไกลเกินเดี๋ยวผมตายโอเคพี่ขวัญมาละ
โอเค
พี่เบนเอาเอเคใครมาพี่สวยจัง
ไม่รู้จบจบเอ้ยสโนมาหลังพี่ตัวนึงใครใครอยู่กับพี่วะฟาโล
พี่ไฟโลครับพี่ไฟโลผมอยู่กับพี่ขวัญเนี่ย
มันมาเก็บแท็ก นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นตีหนึ่ง
The airdrop is coming.
หลังนะพี่หลัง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 
อ๋ออยู่นี่นี่ อ๋ออันนี้บอท
ว่าไปเถอะพี่ขวัญเราน่าจะตามไม่ทันแล้วเขาหนีเราเราไปช่วยตีนู้นกัน
ฟา ฟาโลตรงนั้นตีหนึ่ง
โอเค
Engaging the enemy.
ตีมันหมดเลยมั้งน่ะ
บอดพี่บอดบอดบอด
Down.
ไป
Airdrop has been delivered.
อุ้ย
ผมไปช่วยพี่เขาก่อน
รอยเท้ายังอยู่ตรงนี้ ไม่อยู่นี่อยู่นี่
The revived
อุ้ยอันนี้คนอันนี้คน
ฟาโล อ๋อฟาโลไม่ใช่
ฟันเลยฟันนะฟันฟันฟันโอ้โหโอ้หอมายัดนะหอมายัดนะ
ฟอน
เฮ้ยฟาโลพี่เดินถึงเลยวะ ไหวปะ
อือหือ เหลืออีกเหลือเพื่อนเขาอีกนะ
ตรงเนี้ยพี่สองคนเลย
Smoke.
หมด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 ตรงนี้หมดแล้วโอ้ฟาโลเหมาอีกแล้ว
ตรงผมมีนะพี่ตรงผมมีไม่เคลียร์นะตรงผมไม่เคลียร์
Warning, E M P drone has been deployed.
พ่อฟาโลมาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหาพ่อแล้วพอแล้วขึ้นรถพอมาเออพี่
หลังผมนะพี่ซับหน่อย
เอาฟอนใช่ไหม
ใช่พี่
เนี่ยพี่ขับพอมาละอยู่ตรงไหน
โอ้ไม่ไหว
ฟอนฟอนฟอน
ผมไปพลาดข้างหลังอ่ะผมไปพลาดโดนข้าง
ข้างหลัง
หลังอ่ะ
Don't give up. You can still return to the battle.
ฟาโลพี่ไม่ได้ลงไปช้านะพี่เก็บแท็กฟอนมา
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับเมื่อกี้ผมเล่นระยะไม่ได้ด้วยเมื่อกี้พลาดไปตรงบุกเกิน
เกิดทันอยู่
ไปไปกลาง
Your teammate has
เฮ้ยเฮ้ย
ดงเลย
scanned your dog tag. Wait for the revive.
ตัวนี้เล่นลุมมาพี่ตัวนี้ เล่นลุม
Your teammate has been killed.
เฮ้ย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
You'll return to the battle.
ได้พี่ยังรอดอยู่โอ้กระตกโอ้กระตก มาช่วยแล้วครับมาช่วยแล้ว กราบสวัสดีพี่ๆคนนั้นนะครับ ผมโอ้ทำไมมันดูกระตุกจังเลย
The airdrop is coming.
โอ้ร้อนจีเลย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
โอ้โหแจ็คผมหาย
เจ เค ฟอนอยู่นี่มั้งเนี่ย
โอ้
นี่นี่พร้อมเปิร์กเลยอยู่นี่
Airdrop has been delivered.
เอาแจ็คผมไปเล่นอีก
อยู่นี่
นี่นี่
อันนี้กล่องฟาโลนะ
แม็กเหรอแม็กซ์ไนแม็กทองใช่ไหม
Chips ready for
อันนี้อันนี้กล่องฟาโลฟาโลมาลง
อ้าวของพี่ฟาโลไม่รู้ละของผมเก็บมาละ
นี่อยู่นู่นกล่องฟาโลสีแดงข้างหลัง
ไม่รู้ละ
อันนั้นไม่ใช่หมดเลยเก็บหมดเลยตรงนั้น
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับผมแค่เดินผ่านนะพี่ฟาโลใจเย็นๆโอ้โอ้มีคนมานะพี่มีคนมานะ
โอ้ย
ข้างๆพี่พี่ขวัญพี่ขวัญ
สลิงขึ้นไปแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นสลิงไป
ข้างๆข้างๆ
ตีหนึ่งนะสลิงล่างมีตัวนึงด้วย
ขึ้นสลิงไปตัวหนึ่งระวังนะ ใช่ใช่ใช่
รถเกือบแตกเรียบร้อยเป็นไงโดนแจ็คผมไป
The revived flight will arrive in one minute.
สลิงไปข้างบนนะพี่บุกได้นะบุกได้โอเคมีคนบุกไปแล้วพี่เบนซ์บุกแล้ว
โอ้ยแม่งโหนสลิงลงไปข้างล่างแล้วโหนสลิงไปข้างล่างเส้นนี้
อุ้ยทำไมคนชอบโหนสลิงกันเยอะจัง
เอ้ยมันไปไปหมู่บ้านนี้แล้วพอ
สง สงสัยเขาชอบดูโหนกระแสได้แล้วมั้งเนี่ย
นี่ ไปทางนี้สองตัวพี่เห็นสองตัวมีสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรวะนะ
ชอบ โหนโหนสลิงไงพี่ชอบโหนสลิงสงสัยชอบดูโหนกระแสด้วย
อยู่แถวหมู่บ้านนี้ตัวนึงสองตัวน่ะเดี๋ยวดูก่อนมันออกไปไหนแล้ว
ลงล่างแล้วพี่ผมเห็นผมเห็นสองตัวพี่สองตัว
ใช่ใช่สองตัวนั้นแหละพี่หามันอยู่พี่ตามหลังอยู่
ลงหมู่บ้านไปแล้วพี่ ซับหน่อยนะซับหน่อยนะ
Chip terminal is almost ready.
ผมจะเล่นระยะผมเล่นระยะผมเล่นระยะ โอ้กระตุกโอ้ my god โอ้แมนกระตุก ก็แตกหนึ่งพี่ก็แตกหนึ่งก็ตายหนึ่งก็ตายหนึ่งเอาผมเดี๋ยวผมผมน่าจะเล่นระยะไม่ได้แล้วเดี๋ยวน่าจะต้องบุกแล้วเพราะเกมนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
The safe zone is collapsing.
หนีเขาเราหนีเขาหนีเขาสองละไอ้ตอง
อยู่หลังหินนี้ตัวนึง
Airdrop
ตัวเลย
หลังหินนี้
เอาพี่เขาค้างพี่เขาค้างพี่เขาน่าจะหลุด พี่เขาน่าจะหลุดนะพี่เขาน่าจะหลุดนะ
สวย
ล่วงล่วงล่วงครับชุบพี่เขาก่อนนะชุบพี่เขาก่อน นะ
Dog tags have been scanned successfully.
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบได้แล้วเรียบร้อย
โหวงใหญ่ขนาดนี้
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
เหลืออีกแค่ สาม คนโอ้เจ๋ว อุ้ยข้างหลังพี่ข้างหลังบนเขาบนเขา
เขาบนเขาสไนป้อนบนเขา สไน สไน
พี่เบนจะบุกไหมบุกนะพี่เบนบุกนะโอเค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 งั้นเดี๋ยวผมจะได้ซับหลังให้
บุกพี่ขึ้นมาแล้ว
ยืนอยู่
โอ้ย ทุกคน
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่เห็นอยู่
ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยินชัดเจน
ได้ยินได้ยิน
ว่าไฟดับ ไฟดับ Wi-Fi หายไปเลย
เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ว่ายืนค้าง
Only two teams left, getting close to
โอ้ my
น่า
victory.
god
น่าจะอยู่ข้างบนนะพี่เห็นแวบๆโอ้
โอ้ my god
เจาะ
เสียง
อือหือ
วงแค่นี้เหลือคนเดียวแล้ว โอ้เราจบเกมไวมาก
แล้วคือไฟดับเลยตอนนี้
โอ้ย
เจอ
ระเบิดใครโอ้ตกใจหมดเลย
พี่พี่ระเบิดพี่ระเบิดพี่ ระเบิดพี่
โอ้โหมาต่อหน้าเลย
ท้าย
ไปพี่เบนซ์เราขับรถกันอุ้ยอุ้ยเหมือนผมเห็นข้างหน้าเหมือนผมเห็นข้างหน้าหัวแวบๆไม่แน่ใจนะถ้าไม่เจอก็ขอโทษด้วยตาผมฝาด
กำลังจะไปยิงไอ้ตัวนั้นเลยอะ อยู่กับฟาโลอยู่กับฟาโล
เฮ้ยอยู่ตรงฟาโลอยู่ฟาโลอยู่ฟาโล
อ้าว โอเคผมเห็นตาฝาดน่าจะเห็นเป็นหญ้า เห็นหัวโผล่โผล่เฉยเลย